มองเห็นนะแต่มันมัวใต้น้ำอ่ะ กี่นิ้วเนี่ยกี่นิ้วมองใต้น้ำดิมองใต้น้ำดิกี่นิ้ว อ่ะ กี่นิ้วนิ้วเดียวนิ้วเดียว นิ้วกลางเลย ไปชมวิวดีกว่า ไหนไปชมวิวยัง ไปชมวิวก่อน ชมวิวไหนจุดชมวิว จุดชมวิวกัน เขาไปชมวิว ไหนดูสิ พอจะจับของน้อง จุดชมวิวว้าว อ่า เฮ้ยอันนี้เข้า นั่งทำไมอ่ะ ไม่รู้หนูต้องมาเอง เดี๋ยวตก ได้ดิ
พอดมัน เปียก
ข้างล่างก็น่าลงไปนั่งนะ
อืม
แบนลงไป หมดยางน้ำเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อน ทำให้มันมีฟอง
ไปกันไหม
เยอะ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  มันน้อยมันก็ไม่ได้ไงเนี่ยให้มันมีฟองขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม พอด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 พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำให้
พอดอย่าแกล้งน้อง
อ่ะเนี่ย
ทำอะไรอยู่อะ
อืมอืม
อย่าฉีกกล้องอย่าฉีกกล้องอย่าฉีกโทรศัพท์
อืม
อย่าฉีกโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์พัง
พ่อถือให้เต็มมือดิพ่อ
พอดอย่าไปใกล้หน้าใหญ่มาก
โอ้ย
มันจะโดนหนูนะหนูอยู่ใกล้พ่อดิมันโดนมือมันจะร่วง
นอนไหน
นอนไหน
พ่อระวังน้ำเข้าตาน้อง
อืม
เออ
พอด น้ำเข้าตา
บุยบุยบายบายพ่อหน่อย
พอด
บายบายพ่อหน่อย
บ้า
นู่นบายบายพ่อหน่อย
น้ำเข้าตาน้อง
บุยบุย
ขอเกาะหน่อย น้อง เดินรถไฟเกาะ
ขี่หลังหน่อย ขี่หลังหน่อยขอขี่คอหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องหรอกเล่นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
น้อง
เอาขี่หลังหน่อย
ทีหลังพี่พอดก็ได้ลูก
เพื่อเขาเกาะหน่อย ไม่เขาเป็นน้องเป็นรถไฟไง
รถไฟมา เออมารถไฟมา ตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา รถไฟตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา รถไฟตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมา น้ำเข้าปากแล้วลูก ไม่ได้ดูน้อง
ระวังนี่ระวัง
เดี๋ยวไป แบบเบา เข้าไปใต้น้ำพุดีกว่า
ขอรถไฟหน่อย เฮ้ยยาน้องยาเขียวบาด
ไม่เอาไม่เอา
บอ
โอเคเอาหน้ากากมาดำน้ำไปลูกไป เอาไหมมันจะกว่าขาวเนาะ ไป พอ นี่จะพาน้องเล่นตรงนี้ตรงนี้น้ำมันกำลัง เขาปล่อย
88เหรอ เป็นของเขาจริง
ร้อน อยาอยา ปิ้วปิ้วปิ้ว
เลย
ยังไงได้ว่ายได้ไหม หรือว่าว่ายไม่ได้ ว่ายได้ไหมครับ
เอ้าไอ้อุ้ม
ไม่รู้ ลอยตัวได้อย่างเดียวเหรอหรือว่าไง ไม่ได้เหรอ
เราไป นกพ่นน้ำและสนุกมากเลย
พ่อเดี๋ยวน้องมันจะดูทั้งคืนเลยดิมันจะดูให้จบให้ได้น้อง
เราไปนกพ่นน้ำ
10 นาที
เฮ้ย
นกพ่นน้ำสนุก
เอาห่วงยางปะโอ้ยนั่นน่ะ เอาห่วงยางมานั่งว่าอย่ายิงหน้าสิ
ยา
น้องก็ว่านะพี่ร้อนนะ
ด้วยกัน อ๋อเดี๋ยวจะพัง น้ำกระเด็นใส่
พอแล้วไป หาพ่อจะว่ายน้ำ ได้ไหม